ครับวันนี้เราก็อยู่กับฝูงสัตว์ของเรานะครับฝูงไดโนเสาร์ เราวันนี้เราจะมาทดสอบความกล้าของไดโนเสาร์พวกนี้ว่าตัวไหนมันจะกล้าวิ่งลงหน้าผากันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับเอาตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า อ้าวเดินไป นี่ นี่ต่อแถวกันไปเลยนะครับ อ้าว อ้าว ตามกันไปเลยนะครับอ้าวมันจะกล้าลงไหมเนี่ยเอา เอา เอาโอ้โหเอ้ยแบบไม่ร่วงเลยครับเอาเอาเอา ร่วงไปแล้วครับหนึ่งตัว อ้าว ไปกันเป็นฝูงเลยนะครับงานนี้ อ้าว เอาเอา ร่วงไปอีกแล้วนะครับ อ๋อ อ้าวเดินกันไปได้ อ้าวอ้าวไทรเซราทอปส์ตัวนั้นมันไม่กล้าลงแล้วนะครับเอาเอา โอ้ ตัวนี้ใจไม่กล้าเลย เอาใส่หัวใหม่สิเอา กล้าไม่กล้าเอาไม่เอาแล้วนะครับ โอ้ โอ้ เดินกันไปเลยนะครับ เอาเอาร่วงกันไปแล้วเอาจระเข้วิ่งลงมาเลยนะครับ เอา เอา เอาเจ้าแหนมคึกเจ้าแหนมคึกตัวนั้นกล้าวิ่งหรือเปล่า เอาเอาเอาแหนมคึกก็ไม่กล้านะครับ โอ้ใจไม่กล้าเลยนะครับ เอา แต่ต้องก็กล้าหน่อยสิ เอาเอาร่วงกันไปแล้ว โอ้แหนมคึกตัวนั้นโอ้มันไม่ร่วงเงี้ยครับโอ้มันเดินลงได้ครับนี่ มันเก่งมากครับตัวนี้ หมาไปเลยกัดมันดิ กัดมัน เอา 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 เอาเอาเอาชนกันแหลกเลยครับงานนี้โอ้ อ้าวฝากกดติดตามด้วยนะครับบายบายเอาบินลงไปเลย